สวัสดีครับ DIY Channel ครับเอาบ้านมาฝากครับ บ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้าน ขนาด เนื้อที่นะครับ อยู่ที่51.2 ตารางเมตรนะครับ เป็นเรือนไทยอีกหลังหนึ่งครับ เป็นทรงไทยหางแมวครับ อันนี้กิติก็มาฝากครับ อาจจะมีพื้นที่ถ่ายทำนี้อาจจะคับแคบนะท่านผู้ชม ฝานี่เป็นฝาปะกลนะครับ หลังนี้ฝาปะกลนะครับ ส่วนจั่วเนี่ยเป็นฝาเฟียมนะฮะเป็นเฟียมนะครับ หลังคานี่ยื่นมา1เมตร50นะครับ พื้นที่อยู่ที่51.2 ตารางเมตรนะครับ มีบันไดขึ้นฝั่งนี้ก็ทำเป็นด้านหน้าเลยครับท่านผู้ชมมีมานั่งด้วยนะฮะ นะครับ ไม้นี่มีไม้เต็งไม้มะค่านะครับ ที่เอามาทำแล้วส่วนตัวเรือนก็เป็นไม้สักทอง นะครับ ความสูงนี่ประมาณ1เมตรนะครับ บันไดทางขึ้นนี่5ขั้นนะฮะ5ขั้น นี่ฝั่งด้านข้างนะครับท่านผู้ชม ฝั่งด้านข้างของบ้านเรือนไทยบ้านทรงไทยหลังนี้นะฮะหลังคามุงด้วยกระเบื้องลอนนะฮะกระเบื้องลอนนี่ท่านผู้ชมมีเท้าแขนด้วยนะครับ พื้นที่ 51.2 ตารางเมตร นะครับผม หากใครสนใจนะครับหากใครสนใจก็โทรได้นะครับ สอบถามได้นะครับ นี่ฮะทรงไทยหางแมวนะฮะเรียกทรงไทยหางแมวแบบโบราณนะครับ ส่วนฝานี่เป็นฝาแบบฝาเก่านะครับ ที่ก็ไปซื้อบ้านทรงไทยมาแล้วฝานี่สภาพดีอยู่ครับ ก็เอามาประกอบใหม่นะครับ เสานี่เป็นเสาหน้าเจ็ดนะครับ เสาหน้าเจ็ด นะฮะเสาหน้าเจ็ดแล้วมีเสากลมนะฮะด้านหน้าเสาเหลี่ยม ด้านหลังนี่ก็เป็นเสากลมนะครับนะพื้นที่อาจจะคับแคบก็อย่าว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมด้านในนะฮะบันได5ขั้น ลูกกรงก็เป็นลูกกรง ธรรมชาตินะครับใครชื่นชอบแบบนี้แนวนี้นะฮะโทรมาเลยครับ วันนี้ก็ชี้เป้าซื้อบ้านนะครับนี่ฮะระเบียงครับระเบียง มาดูข้อมูลบ้านหลังนี้หน่อยนะครับ บ้านหลังนี้นะครับหน้ากว้างนี่5เมตรนะครับ ลึกระเบียงครับระเบียงนี่2เมตร80นะครับ ส่วนห้องนอนนี่3เมตร60นะครับ หมายถึงว่าลึกนะฮะ ส่วนกว้างนี่5เมตรนะครับ นี่5เมตรนะฮะ นี่ฮะท่านผู้ชมดู อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ นี่โชว์ฝ้าเพดานนะท่านผู้ชมดูนะฮะโชว์ฝ้าเพดาน นี่ฮะสวยงามครับ แต่อาจจะมีฝุ่นจับเพราะว่าเจ้าของก็อยู่ติดโรงงานนะครับ นี่คือห้องอีกห้องหนึ่งครับ นี่ห้องนอนห้องนี้นะฮะ นี่ห้องนอนอีกห้องหนึ่งครับท่านผู้ชม โอเคครับฝ้าเพดานก็ตีไว้บนแปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูห้องนี้ครับ ห้องนี้ครับ ห้องนี้ก็ทำมาเป็นห้องรับแขกนะครับ นี่ห้องรับแขกนะครับ ลึกก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ลึกก็ นี่ฮะท่านผู้ชม ฝ้าเพดานก็เป็นฝ้าหลุมนะฮะนี่ โอเคครับนี่คืออีกหลังหนึ่งครับท่านผู้ชมสวยงามครับนี่สวยงามครับ หากใครชื่นชอบก็ลองมาดูนะฮะมาดูนะฮะฝ้าเป็นฝ้าหลุมนะฮะนี่ สวยงามนะครับมีลูกกรงเป็นไม้นะครับท่านผู้ชมอย่าเข้าใจผิดนะฮะฝา ประกลครับฝาประกลอย่าลืมกดติดตามให้ช่อง DIY Channel ด้วยชี้เป้าซื้อบ้านครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับคลิปอาจจะสั้นๆนะครับของ DIY ก็อย่าว่านะครับก็ชี้เป้าซื้อบ้านเหมือนเดิมครับโอเคนะฮะดูใต้คลิปนะฮะเบอร์โทรศัพท์และราคาครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ